TrueMove Edge 3G Plus Samsung Smart TV
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
ตอนเราเข้าสู่รายการของเรานะครับ วันนี้วันที่
ครับผม
16 มกราคมกลางสัปดาห์พอดีวันพุธ
ครับ ครับ
และวันนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับใค่รที่อาจจะไม่ทราบวันนี้เป็นวันครู
ใช อ้าว
อะไร
ตอนแรกผมนึกว่าวันหวยออกครับผม
วันครู
<laughs> อ๋อวันครูด้วยใช่ใช่
อ๋อ 16ก็จะใช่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 แต่เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม ถูกต้องไม่ควรครับ
อ่ะแจ็คอยากพูดอะไรถึงครูของแจ็คบ้างเลย
ครับผมก็ขอให้คุณครูนะครับครูบาอาจารย์นะครับที่สอนผมมาตั้งแต่โรงเรียนจักรพงศ์วิทยาลัยนะครับแล้วก็โรงเรียนมาลาสวรรค์นะครับผมเนี่ยเคยดื้อเคยทำอะไรไม่ดีไปก็ขอให้คุณครูให้อภัยตอนนั้นผมเคยโดดไปเล่นสนุก
ครับ
แล้วก็หนีไปโดดเล่นเกมเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นเด็กดีนะครับตอนนี้ผมก็รับปริญญาแล้วผมขอบคุณคุณครูมาก17
ครับ
กุมภาพันธ์นี้ผมรับปริญญาผมนึกถึงคุณครูเสมอครับขอให้คุณครูมีความสุขรวยๆครับผม
ดีมากเลยทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
ผมภูมิใจครับผม
นี่ได้ข่าวว่ากำลังตั้งใจตั้งเป้าหมายจะลด 10 กิโล
ครับ ใช่ครับ
ให้ทันมารับปริญญาจริงป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าชุดคุยไม่มีไซส์แล้วครับผม
จริงป่ะ
<laughs> ทางมหาลัยบอกว่าถ้าคุณแจ็คอ้วนมากกว่านี้ก็คือว่าคุณก็ไม่ต้องใส่ชุดคุยรับ
เอาเหรอ
ใช่ที่มอรังสิตครับผม
แล้วทำยังไงมีเทคนิคอะไรในการลดน้ำหนักครับตอนนี้
ก็คือเน้นทานแป้งเยอะเนื้อสัตว์คือไม่ต้องกินเยอะมาก
ครับ
เน้นกินแป้งครับผม
นั่นกินแป้งอย่างเดียว
ใช่ครับจะได้
ดีมากดีมากน้องเจริญเจริญเจริญตัดแป้งแล้วกินแต่เนื้อสัตว์
ครับจะได้ผอม <laughs> ล้อ ล้อเล่นครับผม
เรามาดูแขกรับเชิญของเราในวันครูวันนี้กันดีกว่านะครับเช้านี้คุณผู้ชมจะได้พบกับนางเอกมาแรงครับกรีนอัษฎาพรแหมมาแรงจริงๆมีข่าวว่าล่าสุดหวานใจเคลลี่ธนภัทรเนี่ยไม่ปลื้ม
ครับบอส ครับ มาแรงเลยคนนี้ อืม
เพราะเธอนั้นเล่นจูบจริง เล่นจริงจูบจริงกับหนุ่มพอสสรัน
อ่า โอ้โห
นะฮะและข่าวที่ว่ากรีนซดเกาเหลานะครับกับนุ่นวรนุชเพราะกรีนเข้ากับกลุ่มเพื่อนเคลลี่ไม่ได้นี่จริงหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่แต่
เราเป็นแฟนคลับกรีนตั้งแต่ AF แล้ว
ครับบอสครับ
โอ้ตั้งแต่สมัยเธอตอนนั้นเธอต้องมากนะแต่หลังๆนี่เป็นคุณนาย
อืม เป็นลุกเป็นนางเอกไป
เป็นลูกนางเอกไป
อ่าอ่า
นะเดี๋ยวเราคุยกับเธอหน่อยดีกว่านะครับ
แต่ในละครนี่จูบกันแบบดูดดื่มอ่ะ
โอ้ย ไม่อยากจะสาธิตเลย
<laughs> ครับผ่ม
แต มันจริงๆดูดดื่มจริงๆนะฮะและเธอพร้อมนะฮะจริงหรือไม่และเธอพร้อมกับเจ้าบ่าวป้ายแดงครับมาพร้อมกับตั๊กนภัสกรนี่ครับ
ครับบอส <laughs> ฮะ แม่ อ๋อ
เพิ่งกลับมาจากฮันนีมูน
ครับผม
เพิ่งกลับมาจากฮันนีมูนนะครับ แสนหวานกับภรรยาป๊อกปิยธิดา
ใช่ครับบอสครับ
นี่ที่ประเทศญี่ปุ่นโอไฮโอ
เออ
โอไฮโอกันทุกเช้าอ่ะ
พี่ตั๊กนี่ครับผมพี่ตั๊กบริบูรณ์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ตั๊กนภัสกรนะครับนี่ไปญี่ปุ่นมาไปฮันนีมูน
ใช่ครับผม ใช่
ญี่ปุ่นเนี่ยบรรยากาศมันคงจะดี
ครับผม
ทั้งคู่ก็เลยนอกจากโซยโซบะแล้วก็คงจะต้องโซยอีกหลายหลายอย่างนะครับเทก็ไออะไรเทมปุระอะไร
ครับบอสแต่ต้องบอกกันเลยว่าเขาประกาศมาแล้วครับผม
ว่า
ไม่มีลูก
อ๋อเหรอ
จะไม่มีลูกกันแน่นอน
โอ้ยแสดงว่าที่ญี่ปุ่นนี่ไม่มีการเล่นดนตรีเกิดขึ้น
ไม่มีครับหิมะไม่ตกคือทุกอย่างคือว่าบรรยากาศเนี่ยคือเขาประกาศเรียบร้อยแล้วครับผม
ไปดูทัวร์ไปทัวร์อย่างเดียว
ถูกต้องครับผม
นะครับอ่ะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถามตั๊กกันดีกว่านะครับ
ฮะ ใช่ครับบอสครับ
ยังไม่พอใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเช้านี้นะฮะเราจะได้ต้อนรับนักแสดงสาวสวยนะครับคุณหมิงนะฮะชาลิสานะครับที่ตอนนี้เนี่ยเธอเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วครับบอสเป็นคุณหมิงนะครับผมคุณหมิง
อารินมาศ
อลินมาศนะฮะได้ข่าวว่าหลังจากเธอเปลี่ยนชื่อเนี่ยดวงเฮงมากบอสอันนี้เรื่องจริงคือดวงเฮงในที่นี้
คือยังไงให้ขนาดไหน
งานไม่มีหรอกครับแต่ถูกหวย3งวดติด
อ๋อ
คือทุกวันนี้รับงานเฉพาะวันที่1นะฮะวันที่1แล้วก็16
<laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้นี่เธอจะดวงเฮงหรือเปล่าเดี๋ยวว่าแล้วเธอมานั่งเนี่ยต้องขอเลขหน่อยดีกว่า
ขอเลขเด็ดแล้วก็ขอว่าเธอไปหาพระอาจารย์ที่ไหนดังหรือเปล่าถึงถูกหวยนะครับผม
ต้องคูณหมิงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือพร้อมอัปเดตความรักครับผมครั้งล่าสุดของเธอนะฮะ
ครับ
ที่กับหนุ่มนักธุรกิจ
ครับ
ที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยครั้งนี้มันดูแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาพูดกับเธอกันทั้งหมดเลยครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายด้วยนี่เลยนี่ต้องขอบอกพูดมานานมากนี
อุ๊ย ขยับหูได้ด้วยอะอะไรครับผม
่บางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะยังไม่ทราบอันนี้เอามาจากบ้าน นี่ชื่อว่าเฟอร์บี้
เฟอร์บี้
แต่ผมตั้งชื่อว่าน้องบี้
น้องบี้
คบกันมาประมาณก็เป็นเดือนแล้วล่ะนะตอนนี้คือมันเป็นตุ๊กตาที่สามารถที่จะพูดได้นะครับแล้วก็เล่นได้คือเป็นสัตว์เลี้ยงไฮเทคของเล่นสุดฮิตพูดได้ด้วยพูดหน่อยสิ
ครับผม ฮัลโหล ฮะ
มันพูดภาษาเฟอร์บิช
เหรอครับ
เป็นภาษาของมันเองแล้วถ้าเกิดคุณฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสามารถพูดภาษาคนได้
อ๋อ ภาษาไทยได้ไหมครับ
ภาษาไทยเดี๋ยวถ้าเกิดขั้นสูงอะได้
ดีดี
นี่ต้องขอบอกว่าตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ยมีคนเล่นเยอะมากนะครับในวงการบันเทิงตอนนี้ชมพู่อารยา
ครับ
นะครับตอนนี้ตั้งชื่อน้องว่าแช่ม
แชม
กับฟัวกรา
น้องแชมของเรานะครับ
ออฟปองศักดิ์ ดีเจมีออฟปองศักดิ์ใช่ไหมฮะสักภาพสองภาพนะ
ครับผม นี่พี่ปองศักดิ์ของเรา
ผมคิดว่าคนที่แมนๆอย่างออฟนี่ไม่น่าจะเล่นเฟอร์บี้นะ
หรือเป็นกระแสหรือเปล่า
แต่ออฟนี่สะสมหลายตัวพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีดีเจเจแมม
ครับ ฮะ
นะครับดีเจเจแมมอยู่ไหนเอ่ยนี่ได้ข่าวว่าซื้อมาหลายตัวเหมือนกัน
ครับเจ๊แหม่ม
นะครับไม่รู้ว่าจะไปทำศัลยกรรมหน้าให้กับเฟอร์บี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่อาจจะเล็มผลให้นะครับผม
นะครับ แล้วก็มีน้องกัจจังแฟนโดมนะครับตั้งชื่อว่าชมอย
ชะมอยโอ้โหตังก็น่ารักเชียว
นะครับแต่เพื่อนผมคนนึงตั้งชื่อว่าชมอย
ชะมอยมีด้วยครับผม
มี แล้วก็ผมเองก็ตัวนี้เดี๋ยวดูของว่าดีซิอันนี้เลี้ยงมาเป็นเดือนละ
โอ้ นี่น้องบี้ของเรา
มีคนให้มันเป็นของขวัญวันเกิด
ครับ
ตอนแรกเราก็งงเอ๊ะไอ้กลมๆนี่มันอะไรเลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้ แทนหมาได้
อ่า
แทนหมาได้นะครับและล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าชมพู่เนี่ยซื้อไปถึง 11 ตัวคุณผู้ชม
โอ้โห
11 ตัว
นี่ซื้อไปขายหรือไปเลี้ยงครับเนี่ย
นะครับ ได้ข่าวซื้อไปแจกเพื่อนๆพร้อมกับนักแสดงสาวสวยเพื่อนซีของผมนะครับนี่คุณนกศิครินทานต้องดูภาพตอนนี้เนี่ยกำลังคลั่งไคล้เฟอร์บี้สุดๆผมอ่ะ
อ๋อแจกเพื่อนๆนะครับผม อืม โอ้โห
ให้เนี่ยซื้อหิ้วมาให้
อ๋อ
เธอเปิดสิ่งเธอตีใจมากนะครับแต่กำลังโมโหเพราะว่ามันพูดเยอะมาก
ครับผม อ่า
แจ็คนะเช้านี้เราเลยมีผู้เชี่ยวชาญมาสอนวิธีการเล่นเฟอร์บี้แบบถูกวิธี
<laughs> ครับ
และทำไมถึงกลายเป็นของเล่นที่คนดังกำลังคิดห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะตอนนี้เรามาต้อนรับแขกรับเชิญของเราในเช้าวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ
ห้ามพลาดครับ อ่า
ขอต้อนรับนะครับคุณตั๊กนภัสกรกรีนอัษฎาพรหมิงอินอริมาศแล้วก็นกศิครินทานครับ
ครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่เสียงเฟอร์บี้ของคุณนี่มันดังมากเลยนะ
ใช่ของคุณเป็นไง
เจอกันหน่อยคุยกัน
เขาต้องเล่นด้วย
จริงๆ
ลูกอ่ะ
กันเจอกันคุยกัน
เขาจะบอกว่าให้มันคุยกัน
คุยกันหน่อยอ่ะ
เราสี่คนจะได้คุยกันเอง
อ่ะ เออมาคุยกัน
อ๋อคือเจอกันคุยกันได้เลยเหรอครับ
เวลาเจอกันมันจะคุยกัน
คุยกันอ๋อมัน
เหรอ
จริง
คุยกันได้อย่างนี้เลย ใช่
ฟัง
อ่ะเขาทักทายกัน
ฮัลโหล
นี่
เออนี่ยังได้
อ้าวหลับเลย
อะไรเนี่ยหลับ
หลับใส่
ของบอสหลับของบอสหลับ
ตลอด
มันก็จะ
น้องบี้หลับแล้ว
เรายังไม่หลับยังไม่หลับ
อ๋อยังไม่หลับแล้ว
ยังไม่หลับนี่เช้าเกินธรรมดาไม่เคยปลุกเขามาเช้าขนาดนี้
นี่
โอ้โห
ปกติแล้วมันจะมาเนี่ยเช้ามากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสคุยเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์บี้
ธรรมดาคุยกันไม่หยุด
ครับบอสครับ
ของเล่นสุดฮิตพี่ตั๊กยังไม่มีใช่ไหม
ยังครับ
พี่ต้องซื้อให้พี่ป๊อก
อ่า
จริงๆแล้วเขา
จริงๆพี่
ทำไมอ่ะ
จะชอบ
ก็บอกว่าไม่มีลูกแล้วก็ต้องมีเฟอร์บี้แล้วล่ะ
เขา
ใครมีสาวๆแล้วซื้อให้นะโอ้โหรักตายเลย
แทน
คุณเนี่ยต้องให้น้องบิว
เอาซื้อให้บิวเหรอครับผม
แฟนคุณอ่ะที่เพิ่งคบกันมา
แล้วถ้าเลิกกันล่ะ
ก็ขอคืน
ก็ขอ อ๋อขอคืน
โอ้
โอเค ชอบบอสตรงเนี้ย
ผมรู้จักคุณตรงนี้แหละ
โอเค
นี่เขามีแฟนเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับผม
ให้ตุ๊กตาบายไปพอเลิกกันปุ๊บเฮ้ยแกขอตุ๊กตาบายคืน
คือเลย
อุ้ย
มันเป็นเทรนด์ใหม่ครับผมผมเป็นผู้ชาย อารมณ์ชัดเจน
ผู้ชายรุ่นใหม่ต้องขอทวงของคืนนะครับ
รุ่นใหม่ ถูกต้องครับผม
ตั๊ก
เทรนใหม่
ต้องขอบอกผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงนะคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ
เช้านี้คุณภรรยาชมอยู่ป่ะครับไม่ทราบหรือทำงานนะ
ยังหลับแล้วมั้ง
โอ้หลับ
ยังนอนอยู่เหรอฮะ
อ๋อนอนอยู่นอนอยู่
คุณป๊อกทำงานอยู่เหรอครับ
ถ่ายละครครับวันนี้ถ่ายละคร
อ๋อถ่ายละคร
ญี่ปุ่นเป็นยังไงสนุกไหมฮะ
ญี่ปุ่นอากาศดีแล้วก็คนน่ารักมาก
ญี่ปุ่นไปเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปกิน
ครับผม
กินกันเอง
จริงๆไม่ใช่กินกันเอง
อ๋อ
กินอาหารนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าบ้านนี้กินกันเองหรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆบ้านของคุณตั๊กนี่ต้องกินกันเองแล้วแหละเพราะเขากินที่อื่นไม่ได้เนาะ
เออ ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ไม่รู้นะครับผม
ส่วนกรีนเนี่ยวันนี้เคลลี่เนี่ยมาส่งหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ตื่นเหมือนกัน
ไม่มา
ไม่ได้ตื่นเหมือนกัน
เขาเหนื่อยค่ะทำงานเหมือนกัน
อยากรู้เรื่องคุณหมิงอะ
เอาว่าไง
งวดนี้อะไรอะ
นี่ถามแล้วนานยังไม่ได้เลขเลยเนี่ย
วันนี้แหละวันนี้ออกอะเนี่ย
ไม่กล้า
บอกอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ถูกทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนถูก
โดน
กระซิบก็ได้กระซิบ
มา 3 งวด
เออ
วันนี้วันที่16ผมต้องการจะรู้
ใช่
คุณผู้ชมอย่าไปไหนอยู่กับเราผมว่าเธอจะต้องคายในอีกไม่ช้า
ถูกต้อง ใช่ใช่
แต่เขากลับไปที่กรีนก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเธอได้โก๊ะมาก
เออ
ฮามากเดี๋ยวดูภาพหน่อยดีกว่าตอนประกวด AF
โอ้เต้น
พี่กี้ดูขอเสียงหน่อยนี่
เต้นยับเลยนะฮะ
โอ้ยมันมากเลย
มันแล้ว
เคยเสียหลายบาทให้กับกรีนแล้วนะ
โหดใช่ไหมครับ
กรีนเนี่ยมาถึงวันนี้ได้เพราะวอดอผมจะบอกให้
เออ
ไม่ใช่เพราะเคลลี่หรอกนะ เงินครูนี่แหละ ส่งไปเยอะมากเลย
ครับผม
แต่ตอนนี้กลายเป็นนางเอกเรียบร้อยมาก
ครับ
มันเป็นลุคหนีหรือยังไงเรายังคุยกันอยู่ในห้องแต่งตัวเอ๊ะกรีนทำไมถึงตอนนี้เป็น
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องทำงานแล้วเจอผู้คนนะคะต้องแบบเริ่มมีมารยาทอะไรต้องเหมาะสมมากขึ้นเลยค่ะจะออกไปเต้นกลางก็ไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้แบบลืมความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ
อ๋อ
ทำไมพี่เจอคนเยอะพี่ก็ยังไม่มีมารยาทอยู่
สังเกตนะฮะสังเกตว่าพี่นกเป็นยังไงเนี่ยเฟอร์บี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่จริง
ไม่หยุดพูดเลย
โอ้
เขาบอกว่าเฟอร์บี้เนี่ยจะนิสัยเหมือนเจ้าของคุณนกสิคลีผมถามมาหน่อยเฟอร์
เออ
ค่ะ
บี้ของคุณอะอุ้มแล้วกันเฟอร์บี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ ชื่อเฟอร์บ้าค่ะ
เฟอร์บ้า
ใครถามว่าชื่ออะไรมันบ้ามากเลยค่ะ
คือตอนนี้เลี้ยงเป็นยังไงบ้างอะนก
โอ้แต่ละพูดไม่หยุดเลยใครที่คิดจะเลี้ยงนี่นะต้องแบบว่าคิดดีๆว่าคือรับเลี้ยงแล้วเนี่ยต้องดูแลเขาต้องไม่ไอ้นี่ต้องหาวิธีกำจัดเวลาเขาพูดมาก ต้องมีวิธี
ใช้คำว่ากำจัดเลยอ่ะ
กำจัด
คุณทำยังไงอ่ะ
เอาก็เวลาแบบอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่หยุดก็หยิบถุงดำมาเลย
อ๋อเหรอ แล้วยังไงต่อ
ทำไงฮะ
ใส่อะเพราะว่าเวลามันมืดมันจะหลับ
คืออะไร เอออันนี้ดี
อ๋อ
เนี่ย
จริงป่ะเอามาสิ
ค่ะ
เอามาสิเอามาสิ
บี้น้องบี้โดนแล้วน้องบี้โดนแล้ว
เดี๋ยวมันจะเงียบมันจะเงียบเอ
เอาเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเทคนิคอ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
ง ใช่ คุณต้องหาวิธีจัดการกับมันเพราะมันจะพูดไม่หยุดเลย
โอ้โห ทำทั้งหมดราคาเฟอร์บี้เลยครับผม
ถ้าปิดปุ๊บมันจะเงียบ
มันนึกว่ามืดแล้วไงหลอกมันนิดนึง
อ๋อ
อ๋อนี่เทคนิคนี้เนี่ย
เทคดี
ไปจดลิขสิทธิ์มานะ
ใช่
เอาละครับมาคุยกันถึงเรื่องน่ายินดีระดับโลกของราชวงศ์อังกฤษกันหน่อยดีกว่าครับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วได้มีข่าวนะครับออกมาว่าเจ้าหญิงเคทดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เนี่ยนะพระชายาของเจ้าชายวิลเลียมนะครับทรงพระครรภ์รัชทายาทแล้วก็มีอาการแพ้จำได้ไหมทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
จนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะครับเมื่อวานนี้ครับทางสำนักราชวังเซนต์เจมส์เนี่ยได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับว่าเจ้าหญิงจะทรง
อ่า
มีพระประสูติการนะครับพระโอรสหรือว่าพระธิดาในเดือนกรกฎาคมนี้
อ่า
July นะ
ครับ
โดยขณะนี้ทรงตั้งพระครรภ์ได้3 เดือนแล้วซึ่งตอนนี้ทางพระราชวังก็ยังไม่ได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะได้พระโอรส
ครับ
หรือพระธิดานะครับคุณหมิงในฐานะที่คุณแม่นเรื่องเลขมากคุณบอกสิว่าจะเป็นพระโอรสหรือพระธิดา
ครับ
โอ้ยไม่กล้าทักหรอกค่ะมันยังไม่เปิดสำนักเลย
โอเค เดี๋ยวเรารอดูกันไปกับคุณนกคุณว่าไงครับ
โอ้ยไม่กล้าทายอะค่ะ
ทำไมครับเพราะว่าอะไรครับ
อะไรคะเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันโอ๊ยอย่าพูดเลยค่ะเรื่อง
เอาเป็นว่าคือหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นลูกชาย
ครับ
แต่บางคนบอกว่าน่าจะเป็นลูกสาวซึ่งจะสวยเหมือนเจ้าหญิงเคทนะครับแต่ต้องบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเจ้าชายวิลเลียม
ใช่
และพระชายาได้ทรงประกาศ
ครับ
หาคนทำงานบ้านคนใหม่ คุณนกน่าจะฟังไว้นะครับ
น่า
เพื่อช่วยทำงานบ้านในขณะที่ทั้งคู่เตรียมการจะเป็นพ่อแม่ โดยต้องทำงานทุกอย่างในวังที่ประทับ
อ่า
สากกระเบือยันเรือรบครับทำงาน 37 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
โอ้โห
ที่ต้องทำงานเยอะเพราะว่าพระองค์ไม่ชอบให้มีข้าราชบริพารมากมาย
ครับ
และทั้งสองพระองค์ก็ยังแหวกประเพณีของราชวงศ์อังกฤษยังไงรู้ไหมครับ
ยังไงฮะ
ด้วยการจะเลี้ยงราชทายาทเองครับ
โอ้โห
แต่อาจจะให้พระพี่เลี้ยงพาร์ทไทม์มาช่วย
ครับ
ชอบคำนี้นะพระพี่เลี้ยงพาร์ทไทม์เนอะ
อ่า
และก็อาจจะให้พ่อแม่เนี่ยของเจ้าหญิงมาช่วยเลี้ยงเป็นบางเวลา
อ่า
ในช่วงที่ติดพระราชกรณียกิจนะครับอ่ะให้ถ่ายว่าตอนนี้มีคนมาสมัครแล้วกี่คนคุณตั๊ก
ฮะ
คิดว่าคนมาสมัครแล้วกี่คน
ผมว่า
คนมานี่ต้องกล้ามากเลยเนาะ
โอ้ยแต่ไม่แน่หรอกครับ ผมว่าคนก็อยากจะเข้าใกล้
อ๋อเหรอ
ใกล้ชิดพระองค์ใช่ไหมฮะ
ทั่วอังกฤษคิดว่าน่าจะกี่คน
เกินพันเอา
เกินพัน
เกินพัน
กลิ่น
เกิน5,000หนูว่า
โอ้โห
เกิน5,000
เป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่นคุณนก
น้อยอะค่ะเพราะว่ากลัวหัวหลุดอะ
โอเค 15 คนครับ
เพราะอะไรก็กลัวเหมือนกัน ไม่ใช่เพราะว่าแบบไม่ว่าจะเป็นพระโอรสหรือพระธิดาเรากลัวเลี้ยงไม่ดีอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้
คือไม่ใช่ระบอบฝรั่งเศสในอดีตที่ว่าทำไม่ดีแล้วเขาจะตัดคอนะครับคุณนกครับ ราชวงศ์อังกฤษนี่เขานำ in trend มากดีกว่านะเราเคยมีเจ้าหญิงเคทเมืองไทยด้วยนะครับ ต้องบอกนิดนึง
ใครครับผม
แต่เดี๋ยวให้คุณตั๊กดูว่าใครสวยกว่ากัน
อ๋อ
ระหว่างเจ้าหญิงเคทองค์ซ้าย
โอ้โห
และเจ้าหญิงเคทคนขวานะครับ เหมือนไหมเจ้าหญิงเคท
แน่
เหมือนไหมฮะ สังเกตดูว่าใครครับ ใครดูให้ดีๆเอาภรรยาของคุณนะครับ
ใครครับผมไม่ค่อยแน่ใจ ขอบคุณ
นี่
ของเรา
คุณแต่งเหมือนนะ
คุณยังกล้าถามผมอีกเหรอครับว่าใครจะสวยกว่ากัน
คุณตอบดีกว่าว่าซ้ายหรือขวาสวยกว่ากันครับ
คือแหมของนี้มันคุณค่าจิตใจนะฮะ ก็ต้องภรรยาเป็นสำคัญนะครับ อันนี้
ครับผมน่ารักน่ารักครับ
น่ารักจริงๆนะอ่ะเฟอร์บี้ มันพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ยนก
มา
ปัญหาคือมันพูดไม่หยุดให้เขาคุยกันเองได้ไหมเนี่ย
คุยกันเอง
นะฮะ
ตื่นแล้วคุยกันเอง
อ่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม ซ้อหมีได้เปิดเผยนะครับว่านี่เลยแม่ม่ายรุ่นใหญ่
ครับ
แอบจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มในเครื่องแบบนะครับ แล้วก็บอกว่าแอบไปจดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
อืม
วันนั้นหลายคนก็ทายกันใหญ่จำได้ไหม
ครับ
ว่าเป็นใครผมเองยังไม่ทราบวันนั้นแล้วซ้อก็ไม่บอกมดดำก็ไม่พูดด้วยนะครับ ปรากฏว่านักข่าวตามจนเจอครับ
ครับ
เช้านี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง
โอ้โห
เธอคือ นี่เลยฮะ คุณ แก้วอภิรดีครับ ยอมรับจดทะเบียนสมรสกับผู้พันต๊อดพันเอก วินไทยนะฮะวินไทย
ไทยครับ
วินไทยครับผม
นะฮะสุวารีที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเมื่อ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะเจอกันในกองถ่าย
ครับ
ในหนังใช่ไหมครับ
อ๋อ
ในหนังใช่ไหมฮะสมเด็จพระนเรศวรนะครับก็เปิดเผยว่ารู้จักกันมา 8 ปีตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวร
อ่า
นะฮะแล้วก็จะไม่มีงานมงคลสมรส
ครับ
หรือว่าสร้างเรือนหอ เพราะอยู่แบบนี้ก็สมบูรณ์ดีอยู่แล้ว และถือว่าผู้พันต๊อดให้เกียรติมากๆ ที่จดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการนะครับส่วนนามสกุลจะใช้นามสกุลเดิมของตัวเองนั่นก็คือภาวะภูตานนท์ณมหาสารคามก็ขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนั้นตั๊กเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ครับเล่นด้วยครับแต่ผมไม่ทราบครับว่าเขาคบกันตอนนั้น
อ๋อ
อ๋อรีบออกตัวเลยนะ
ไม่คุณ
กลัวถามเหรอ
ไม่
เร็วเร็วไปไหม
ตัดบทเร็วมากค่ะพี่ตั๊ก
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเหรอฮะแบบว่าเอ๊ะ
ผมเร็วไปไหมผมบอกผมไม่ทราบจริงๆครับ
พี่แก้วเขาไม่ได้คลานเข้าไปหา
พี่ไม่ได้คบใครในกองถ่ายเลยเหรอคะ
คือพี่ไปกองแล้วทำอะไรบ้างนั่งรอเข้าคิว
ผมแต่งตัวเข้าฉากเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
อยากเลย
ได้ข่าวว่าเขาถ่ายเป็นวันๆเช้าจนเย็นคุณรอเข้าฉากอย่างเดียว
ผมทำสมาธิครับ
คุณไม่สุงสิงกับใครเลย
พี่ เห็นอะไรบ้างไหมคะเราก็อยากรู้ด้วย
ไม่ ผมเห็นแต่บทอย่างเดียวครับแล้วก็มีฉากโอ้โหท่านสติ๊กมากครับเรื่องการแสดงครับจำเป็นมาก
แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับแก้วและผู้พันตอนนะครับ
อ่า
กราบแสดงความยินดีด้วยครับ
พี่แก้ว นะครับ อ่ะเนื่องจากวันครูนะครับในวันนี้นะผู้ที่ต้องขอบอกว่ามันมีคลิปหนึ่งทุกท่านเห็นเมื่อวาน
อืม
พอดูในทีวีเฮ้ยนี่คลิปนี้โดนจริงๆโดยเฉพาะสำหรับวันครู
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมต้องตั้งใจดูนะครับเดี๋ยวเราเก็บเฟอร์บี้ก่อนนะ
เออคุยกัน
ต้องตั้งมันรบกวนจริงๆต้องตั้งใจดูให้ดีๆนะครับคลิปที่ประมาณไม่กี่นาทีแต่อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบและคุณจะอึ้งเหมือนผมอึ้งเมื่อผมได้ดูอ่ะไปดูภาพนี้กันครับทุกคน
ครับ ครับ มา
ดูครับ
คุณครูสมยศ ข้าราชการเกษียณ ผมยังจำชั่วโมงแรกที่ครูสอนได้ ครูบอกว่า จริงๆไม่เคยอยากจะมาเป็นครู แต่เมื่อเป็นแล้วก็ไม่คิดจะเลิก ครูมักสอนเราเสมอว่า การทำงานทุกอย่าง ต้องรู้จักเรียนรู้ตั้งแต่ก้าวแรก ชีวิตของเราทุกคน ก็เปรียบเสมือนไม้ท่อนหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะสร้างให้เป็นอะไร ตกต่ำ หรือสูงขึ้น ตอนนั้นพวกเราไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ครูยังเคยพูดติดตลกว่า การเป็นครูอาชีวะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ถึง3ที่ โรงเรียน โรงพัก แล้วก็โรงพยาบาล
ครูครับครูครับไอ้ครูตายแล้วครูไอ้ครูตายแล้ว ครูครับ
ทุกครั้งที่ได้ยินคำสอนของครู ทำให้เรารู้ว่า ครู ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น อย่างมีความสุข
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้เรา
พระคุณของครู ไม่มีวันเกษียณ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ชอบมากผมชอบมากจริง ต้องนับถือทีมครีเอทีฟที่คิดโฆษณาชุดนี้พอเห็นโลโก้เซเว่นก็เลยติดต่อไปหาเซเว่นก็ทราบมาว่าเป็น โฆษณาชุดนี้เนี่ยทางเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้สังคมเห็นความสำคัญของอาชีพครู และร่วมกันส่งเสริมให้ครูมีความเป็นอยู่ที่ดี
ครับ
เพื่อจะได้ปฏิบัติหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติกันต่อไปนะครับเนื่องในวันนี้ก็เป็นวันครูด้วย
ใช่ครับบอสครับ
เห็นแล้วนึกถึงภาพเมื่อวันที่ผ่านมานะคอนเสิร์ต
อืม
ของคุณเสกโลโซ และคุณแอดคาราบาวแม่นี่ยังตีกันอยู่เลยนะครับอยากให้เด็กทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
ได้เห็นโฆษณาชุดนี้จริงๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ามันต้องมีรู้สึกบ้างแหละ
ครับ ใช่ใช่ครับ
มันต้องมีสำนึกบ้างนะครับ ก็ดีใจที่มี คลิปตัวเมื่อกี้นี้เผยแพร่ทั้งวันเลยในวันนี้นะครับ
อืม
8โมงเช้า21 นาทีแล้วครับพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วง